สวัสดีค่ะเพื่อน วันพุธที่สิบกันยายนพศหกสิบแปดพศยี่สิบห้านะคะ คศยี่สิบห้ามาได้อค่ะเด้อตำส้ม ตำแตงกระดูกหมู แกมกระดูกหมูผักก็มีจ้ะแต่ไม่ได้ล้าง โอ้ยปวด ปวดเหงือกอะค่ะ กินปลาร้าลงไปก็เลยเจ็บ ก็เลยใส่น้ำปลาร้าต้มลงไป กินอีกอะค่ะแต่ว่าก็ต้องกินเนาะค่ะ นึกอยากจ้ะแต่ว่าไม่เป็นไรดอกแสบๆลงไปเดี๋ยวมันก็หายเอง กินเสร็จแล้วก็แปรงฟันแล้วก็เกลือโปะลงไป แสบจุดๆแล้วบัดนี้ มาจ้ะตำแตง แกมกระดูกหมูผักก็มีแต่ไม่ได้เอามากิน <laughs> ผักแพรวก็ว่าจะเอามากินอยู่ ก็เลยบ่ได้ตัดจ้ะ มาเลยค่ะแซ่บๆเป็นวันนั้นของเดือน ก็เลยบ่กล้าไปหยิบจับอะไรจ้ะมะกรูดมะเกิดก็บ่ได้จิบ ก็เลยบ่กล้าไปตัดมาเนาะค่ะเป็นวันของรอบของพระสิงห์อะนะ มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะนึกอยากแซ่บๆเปรี้ยวๆ เผ็ดๆไปเลยเผ็ดเปรี้ยว กินเพื่อสู้ชีวิตนะคะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน <laughs> มาจ้า ทางน้องบีน้องปลาน้องฝนหาเห็ดกัน ทั้งฟินทั้งนอร์เวย์ทั้งสวีเดนน่ะเห็ดมันเยอะเพราะว่ามันชุ่มชื้นเนาะฝนตกเยอะ ทางเยอรมันก็ทางแฮมบวร์กเบอร์ลิน ไปทาง ทางพียุแล้วก็ลุงจอดอยู่นะเพราะว่าเขามีแบบป่าเป็นชุ่มชื้นเนาะค่ะฝนมันตก ทางฉันอยู่อ่ะ เขาตัดต้นไม้หมดโลนหมดแต่ที่น้ำท่วมที่ว่าไปฟังนี่สองสามปีที่แล้วอ่ะ ฝนตกมันไม่มีต้นไม้ดูดน้ำเนาะค่ะขึ้นไปบนเขานี่ เขาบางลูกจะเตี้ยนนงเลยแต่เขาตัดออกหมด นี่ก็เห็นอยู่ตัดเริ่มตัดออกอีกแล้ว ป่าเห็ดมันอ่ามันปูอ่ะเขาตัดไปแล้ว เห็ดก็บ่งอกเดินไปแล้วก็บ่บ่เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ ป่าเห็ดหลินจือที่ว่าสองสามสี่ห้าปีที่แล้วเนาะค่ะไปถ่ายมาเห็น แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ไงเนี่ยจ้ะลืมแล้วล่ะหลายปีละ เขาก็เริ่มตัดต้นไม้นี่กำลังเอาไอ้สีไปพ่นรอบต้นไม้เนาะต้นไหนจะตัดไม่ตัดโอ้เสียดายสงสารต้นเนาะต้นไม้เนาะ ไม่น่าเลยเนาะเพื่อนๆ ป่าเห็ดหลินจืออะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ปีน่ะไม่ได้ไปเนาะนึกว่าแต่มันบ่มีเห็ด ป่าที่ว่าเขาตัดต้นสนออกแล้วอะ ไอ้ต้นสนน้อยๆแล้วก็มดขึ้นนะแม้ไปทีหลังไปดูเห็นผึ้งขาสามนิ้วอะลองทำสามนิ้วดูจ้ะ ขาแล้วก็ดอกใหญ่เบรอบราน เป็นปุ๋ยมาจากกับบ้านเก่าหมดเลยจ้ะดอกใหญ่ๆสี่ห้าดอกโอ้เสียดายก็นึกว่าแต่มันบ่มีเนาะค่ะ เวลาเราไปหากับเบย กระดูกหมูจะกี่เคี่ยวไว้บ่รู้แตะก่อนเคี่ยวได้ตอนนี้ ฟันไปหมดแล้วจ้ะเคี่ยวอะไรก็เจ็บ ฟันพอเป็นคนเก้าสิบปีอะไรฉันก็ได้ฟันไม่ค่อยแข็งแรง กระดูกมีปัญหา ว่าจะกินแคลเซียมเรื่อยๆไป ชงกินเรื่อยๆมาด้วยจ้ะ พี่ลั่นก็หายเงียบไปเลยบ่ได้โทรติดตามกันเพราะว่าแกก็ไม่ว่างไปธุระกับแฟนแก ไปเที่ยวทางแฟนแก แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ะ ตำแตงน้ำปลาร้าแก้มกระดูกหมูอ่อนๆแซ่บๆกรุบๆ บ่ได้ใส่เส้น บ่ได้ใส่ผักมาเด้อใครมีผักก็มานั่งกินด้วยกันแก้มแซ่บๆ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แต่กินผู้เดียว เคี้ยวบ่หลาย ฟันบ่ดีละ เคี้ยวอะไรก็บ่ แหลก ค่อยๆเคี้ยว เดี๋ยวพาไปดูแตงเนาะค่ะสองลูกกับผักแพรวงามๆยามหนาวก็จะยกเข้าบ้านจ้ะ จ้ะเดี๋ยวว่าจะตัดแล้วจ้ะ กินได้ ออกไม่สมประกอบอีกแหละลูกเนี่ย แต่ลูกนี่ก็มันเหมือนเหมือนกันเนี่ยค่ะเห็นบ่ มีลูกน้อยติดอยู่ข้างบนนั่นอีกลกเก้นสวนข่อย ตัดบ่ได้แล้วข่อยคันแพ้นี่ต้นผักแพรวจ้ะ อันนี้ยายกระถางเอามาตัดจากนั้นกิ่งนั้นมากระถางนี่ อันนี้กระถางใหญ่นาง อันนี้ก็ต้นผักขมไทยเนาะค่ะเม็ดมันร่วง นึกว่าจะบ่ได้นี่ได้เม็ดละปีนี้ ต้นชะพู ต้นชะพูต้นโหระพาเครือตอแร นี่ ปิดท้ายตรงนี้นะคะ องุ่นดาวพอปิดคลิปเราจะเก็บตัดออกไปกินจ้ะ ถ้าดองก็ดองตอนอ่าเขาเป็นสมๆยังไม่เสร็จอันนี้ดองไม่ได้ละ ถ้าตอนนี้ก็ทำไว้ได้จ้ะว่าจะทำอยู่แต่ว่า <sighs> ไม่ได้ทำหรอกค่ะดกมากเลยนี่ สวยมากลูกเล็กๆก็ไม่มีเม็ดดีชอบ นี่จ้ะแซ่บๆมาเด้อคนละปองสองปองจ้ะองุ่น ก็สวนนี่ เดี๋ยวงามๆนะ ถ้าไม่เก็บนี่เน่าหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ปีนี้ไม่ดกแต่ว่านางก็พอได้กินอยู่ โอเค วันนี้พามากินส้มตำแล้วก็พาดู องุ่นเนาะค่ะ แซ่บๆยั่วๆให้เพื่อนๆยั่วๆมาด้วยจ้ะเด้อ อยากเก็บกินเด้แต่ว่าไม่เป็นไรเรามันล้างสะอาดอยู่ดอกจ้ะ ซิมอืม เนี่ยเม็ดมันมีเม็ดจ้ะ อืม แซ่บ วันนี้ก็พามากินส้มตำก็พาดูองุ่นเนาะค่ะผักแดง ถ่ายให้ดูตรงนี้แหละใกล้ๆ อืมยั่วๆจ้า จะต้นชมพู่ยามหนาวก็ยกเข้าบ้านแต่ก็ทางลง โอเคค่ะขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะคะ ยั่วๆเด้อองุ่นลอยฟ้ากิ่งมันข้างบนนะ นี่จ้ะกินได้แล้วจ้ะอันนี้ก็ เน่าแล้วนี่เดี๋ยวก็ตัดเลยจ้ะชีดคลิปนี่ สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว ยอดงามๆพวงงามๆเลยค่ะนี่ บ๊ายบาย